โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่น Minecraft Mod Demon Slayer กันนะครับโอเคนะครับ อี พี นี้นะครับ เนื่องจากมีคนขอว่าให้ผมเนี่ย ทำตามที่ quest นะครับทำตาม quest ซึ่งผมบอกเลยนะว่าผมไม่สามารถรับ quest จากอีกาได้นะ ผมลองหลายรอบแล้วมันทำไม่ได้ แต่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 คลิปนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับโอเค ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเชิญดูในคลิปก่อน ก่อนดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากดพร้อมกันแล้ว ขอให้สนุกกับคลิปนะครับ โอเคมานะครับ ทุกคน จำที่ผมบอกว่าน่าสนใจได้ครับทุกคน ผมที่มันน่าสนใจคือเจ้านี่นะครับ ตรงนี้ครับ มันเป็นอะไรไม่รู้นะ ซึ่งมันน่าสนใจมาก ผมจะ mark ว่า เอ่อเอ่อเฮียสองแล้วเฮียหนึ่งนะฮะ อ่ะ เฮียสองแล้วกันนะ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยเว้ยตรงนี้ฮะปะถ้ามันเป็นแบบ เอ่อคฤหาสน์ธรรมดาเนี่ยมันต้องเป็นคฤหาสน์แบบ คฤหาสน์ที่ผมว่าแย่สุดก็คือคฤหาสน์อันนี้นะไอ้พวกนี้แต่อันนี้มันเล่นเป็นแบบ stone brick ซึ่งมันคืออะไรนะเราก็ยังไม่รู้นะแต่ก่อนที่เราจะรู้นะ อย่าสนใจปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติครับปลาบินนะเราอย่าสนใจเลยนะครับ มันก็เป็นมันก็ปกตินะฮะช่วงนี้นะมันก็ โลกร้อนนะฮะปลามันเลยบินนะฮะเพราะว่าในน้ำมันร้อนเนี่ยอากาศในอากาศมันก็ร้อนไปเอาเป็นว่ามันบั๊กแล้วกันนะฮะอย่าเราอย่าสนใจดีกว่านะฮะเดี๋ยวนี้คือต่อยกับ Demon Slayer Mark นะครับผมได้อะไรเนี่ย Demon Slayer Mark นะทุกคน เออจำได้ว่ามันกดใช้ไงอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะวิธีการกดใช้ Demon Slayer นี่ไง Demon Slayer Mark คืออะไรอ่ะ Demon Slayer Mark แป๊บนึงนะครับผมจำได้ว่ามันเหมือนมีกดปุ่มใช้อยู่นะ Demon Slayer Mark อ่ะแป๊บ Mob just item ไม่ใช่นะครับเอ่อ กด M อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะกด M อ่ะ อ๋อนี่ไงดาบผมเนี่ยทำการเคลือบแล้วนะฮะ เคลือบอะไรแต่ก็ เก๋ดีนะ นี่อุ้ย อู้อู้ว้าว หาคนที่แบบ สู้แล้วตึงๆหน่อยมันไม่มีอสูรเลยแถวเนี้ย ปิดได้ปะ ปิดก็ไม่ได้นะ Slayer Mark น่าจะหมดก่อนนะ เออผมลืมอธิบายนะว่าสาเหตุนะที่ทุกคนนะฮะเห็นภาพ เอ่อมันสีชัดขึ้นนี่ไม่ใช่อะไรนะผมได้ทำการใส่หน้ากากแมงมุมนะครับมันเลยทำให้ทุกคนนะเห็นชัดนะครับมันเป็นปกตินะก็คือมันใส่ตอนในที่มืดนะมันมองเห็นดีผมก็เลยใส่นะถึงแม้มันจะดูน่ากลัวไปนิดนึงนะแต่แบบ เออมันมันมันมีประโยชน์มากเลยเว้ยนะฮะในตอนที่ผมแบบล่าอสูรนะอุ๊ยเจออาจารย์ หนึ่งนะผมเจอช่างตีดาบนะ โอเคนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็แลกหน่อยครับ ป๊อปขอบคุณครับได้อะไรอ่ะ ได้โท โทกิโตะนะแล้วก็ คันโดจินะ โอ้ frame rate drop สวัสดีครับอาจารย์ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางไปตรงที่ผม mark ตรงนั้นก่อนนะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะ ตอนนี้ผมเปิดมั่วแล้วนะฮะ โยริจิ อะไรคือโยริจิ ผมเปิด ผมเปิดอะไรอ่ะ ผมไปกดอะไรเปิดอะไรเข้าไม่รู้อะทุกคนมีความสามารถอะไรไม่รู้ โยริจินะเนี่ย ความสามารถของโยริจินะฮะ ก็คือเฮ้ยหนึ่งมันอาจจะทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นนะ อ่าลองเราไปสู้กับปีศาจข้างหน้าดีกว่านะฮะไม่รู้คือตัวอะไรนะ เปิดแม่ง อืมมา มาดิ มา มาดิ มา มาสิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิ ดิมาดิ มาอีกดิ อ้าวหายไปไหนหมดอ่ะ อ้าว อะไรวะ อ้าวหายไปไหนหมดวะ เมื่อกี้ผมฆ่าตัวอะไรอ่ะช่างมันนะฮะ โอ้ แข็งแกร่งมากตอนนี้ ปุ๊บอืมลองกับ ลองกับมันธรรมดาแหละนะ ครับ คลิปนี้อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีคอมผมเริ่ม ภาคการใช้งานเริ่มกากแล้วนะฮะ มาดิครับ ก็มาสิ มาดินะ คลิปนี้ไม่ต้องกลัวนะ มันจะไม่มีที่มืดแน่นอนนะ เพราะว่าผมใส่หน้ากากนี่แล้ว ผมได้อะไรรัวๆเลยเนี่ยนะฮะ อืม มาสิครับ ก็มาดิครับ ก็มา ก็มา มา เออ โอเค มาปาวารีใช้ปาวารีต่อให้ ต่อให้ ต่อให้ ต่อให้ปาวารี ต่อให้เลย โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินมาถึงที่ปราสาทนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งก็ จากการเดานะครับ ก็มันก็คือ บ้านธรรมดา แหละ โอ้โหเอาซะตกใจเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอะอสูรมันอยู่เต็มเลยนะ ผมก็คิดว่าจะมีอะไร อ๋อ ไอ้ตรงนี้ผมเคยเข้าแล้วนะ ที่ผมเจอนี่ไงชุด ออมของเจ้า เรนโกคุนะครับ ผมจำได้นะว่าผมเคยเข้าแล้ว ซึ่งนะมันจะเปิดแมปจำได้นะว่าจะอยู่แถวๆนี้นะ อ๋อเนี่ยนะผมเคยเข้าแล้วแม่เอาซะตกใจเลย ขอโทษครับทุกคน เห็นไม่เป็นไรนะ ก็ตอนนี้ก็มีคอนเทนต์ใหม่แล้วนะ ก็คือเปิดเปิดอะไร เปิดปานล่ะ ผมเปิดปานแล้วอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะนะ ตอนเมื่อคืน เมื่อคืนที่ผมทำไปอ่ะ มันแบบ มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ทุกคนแบบมันเกิดแล้วผมงงอ่ะ คือมันเกิดเร็วมากอ่ะทุกคนแบบเมื่อจู่ๆเมื่อคืนผมเปิดปุ๊บใช่ไหมแล้วผมก็อาละวาดเลยแบบตี ตีหมดไม่สนลูกใครเลยอ่ะ โอเค นอนนอนนะ ก็ ทำอะไรอ่ะมันการทำอะไรอ่ะนั่งเหรอ เป็นการทำอะไรอ่ะไม่รู้ อ๋อเนี่ยตอนคืนแล้วโอเคนะ อี พี นี้น่าจะมีแต่ตอนที่ผมล่าอสูรอย่างเดียวเลยนะ จะล่าอสูรนะ ผมต้องหาอสูรก่อนนะฮะแล้วก็เปิดปานใส่นะฮะ ปะคือไม่รู้เปิดปานหรือเปล่านะเอาไปนว่ามันเท่นะ ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่านะถ้าเปิดไม่ได้เราก็จะปิดนะฮะ กด เอ็ม นี่ไงเปิดได้เปิดได้จริงด้วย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 นะฮะหาอสูรที่แบบ ตึงมือด้วยนะฮะ อ่าไม่เอาอาคาสะนะ <laughs> ใครก็ได้นะที่ไม่ใช่อาคาสะผมไม่น่าพูดเลยเจอแล้ว มามาดิมาดิมาดิมาสิ มามา ต่อให้มึงมามาเลยอาคาสะฉันรอนายอยู่ เอาอาคาสะหายเออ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 ชิบหายแล้วเลือดเลือดหนึ่ง ขอดีเจนเลือดกัน เออมา ผมรู้ไงคือยังไงผมสู้มันยังไม่ไหวนะตอนนี้ เรายังคนละชั้นกันอยู่นะผมกับอากาศะเนี่ย โอเคเข้ามาเข้าเลือดจริงแล้วนะ ผมเนี่ยเข้าเลือดจริงแล้วโอเคเนี่ยมายังสู้อากาศะไม่ไหวเลยเฮ้ยแต่แบบสู้สู้ตึงขึ้นนะสู้นานขึ้นนะผมกับอากาศะเนี่ย อืมกลับมานี่เลย เราก็เจอปรากฏการณ์ปลาบินผมเจอไม่รู้อ่ะพี่ชายหรือน้องชายนะพี่ชายมั้งของยูริจิมั้งในระหว่างนี้ผมก็จะล่อมันนะครับ Hey you come on come on จะตุยมานี่ โอเคผมจะล่อมันนะครับโอ๊ยเจ็บ จะล่อมันนะครับผมจะล่อมันเข้าบ้านด้วยแล้วก็ save ไม่ไม่ไม่ save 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 มาอันนี้เออเออล่อมาเข้าบ้านมาเข้าบ้านมาอ่าทีนี้ผมก็ขออนุญาตครับตัดภาพไปตอนที่ผมฆ่ามันแล้วกันนะฮะ พี่ชายตายแล้วเถอะเออถึงแม้ไม่ใช่เออตายแล้ว yes yes เออ ได้คุย แต่ผมไม่ได้นี่ ได้ดาบนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอทำการ จัดของแป๊บนึง โอเคนะตรงอันที่เราได้เราได้เสื้อแล้วก็อันนี้แล้วก็อะไรอีก ก็ได้นี่ฮะขุยขุยไม้ใช่ป่ะแล้วเราก็ได้เสื้อนะโคคุชิโบเออเสื้อเย้โคคุชิโบ นี่อะไรอ๋ออันนี้เป็นปานตะวันเอ้ยปานจันทรานะครับโอเคนะก็เป็นปานที่ตรงข้ามกับปานตะวันนะฮะก็ถามว่าผมเนี่ยฆ่ามันได้ไงครับก็ก็ดูเองนะคือผมเนี่ยทำการเนี่ยล่อมันเข้ามาในบ้านนะฮะก็คือล่อมันเข้ามาในบ้านนี้ ปึ๊บ จากนั้นนะครับผมก็ตีกับมันในเนี้ยนัวเนียสองคนนะแบบผมก็ตายเกิดตายเกิดตีมันมาเรื่อยๆครับจนมันตาย ผมบอกเลยโคตรเหนื่อย แต่ที่ผมอยากได้ก็คือผมอยากได้ดาบของยูริอิจิมากครับแต่มัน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 ไม่ได้ไง เออแต่ผมได้ดาบของโคคุชิโบมาผมก็ภูมิใจแล้วแล้วคุยทำอะไรได้มันต้องทำอะไรได้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเอามาเอามาประดับไว้เฉยๆเก๋ๆแล้วกันนะครับผมได้ปานจันทามาแล้วนะเป็นปานที่น่าจะแข็งแกร่งรองลงมาจากปานตะวันนะครับ เพราะว่ามันตรงข้ามกันนะ ผมไม่รู้ไงว่าปานปานจันทามาจากไหนนะมันมาก อี พี นี้ผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยแบบ ผมไม่เคยเจอ อี พี ไหนที่มันขนาดนี้มาก่อนเลยนะแต่ผมล่าสุดนี้คืนหนึ่งแล้วอ่ะแล้วก็ไปแล้วนะ นอนดีกว่านะต่อให้เลยนะใช้ปานจันทาเลยนะ จริงๆหื่นปานใหม่นะ กด M เป็นการเปิด Slayer Mark อ๋อยังเปิดไม่ได้นะครับ หรือว่าต้องใช้ดาบที่มีอยู่แล้วไม่เป็นไรนะ เรามา โอ้ยอืมอู้ ว้าว ว้าย่า มีวันพังไหม ไม่น่ามี เวปปอนนะว้าวทุกคนดูดีดาบอย่างเท่ เนื้อแมงมุม อืมอย่างเท่อะอืมทำไม frame rate ผม drop จังอ่ะ ผมก็ปรับผมปรับถูกหมดแล้วนะ ปรับอันนี้ก็ปรับ มัน frame rate drop จังวะไอปลาบินแน่เลย จริงๆจริงมันไม่เกี่ยวกับปลาบินนะฮะมันเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับไอ้เจ้า ตรงไหนตรง ตรงจุดเกิดผมอะครับเอ่อหมู่บ้าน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 ที่ผมอยู่ก็คือแถวๆนี้นี่ครับเดี๋ยวผมขอลบลบ ลบเจ้านี่นะจุดตายเกิดก่อนนะครับโอเค ตอนนี้ผมก็ลบไปเรียบร้อยนะรู้สึกว่ามันก็ไม่ดีขึ้นหรอกไอ้ปลาบินนั่นแหละฮะตัวดีเลย อ๋อมันตีระยะไกลได้นะครับ ว่าแจ่มแมวเลยนะแต่มันแหลกอะ เปิด เปิดไม่ได้นะเราต้องใช้เป็นอาวุธของเจ้านี้นะฮะก็คือดาบนี้เปิด Slayer Mark อ้าวเปิดไม่ได้เปิดไปแล้ว อ่าเขิน นี่นะอันนี้ผมก็ใช้เป็นปานเมื่อกี้ใครวะไม่รู้ว่าตีไปแล้วอ่ะ โอเคก็ตีถามว่าโหดไหม โหดขึ้นนะแต่มันยังไม่แข็งแกร่งพอนะที่จะทำการจัดการมูซันได้นะไปสู้กับมูซันรับรองตอนนี้ผมตายแน่ยังไงก็ตุยร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะหรือมันแหลกเพราะปานจันทาวะผมลองไม่ถือดิ อ่ามันแหลกเพราะปานจันทานะฮะมันแหลกเพราะดาบมันเนี่ยนะ มามันแหลกมันแหลกเพราะดาบนะ เนสโก้ผมสามารถทำอะไรกับเนสโก้ได้บ้าง อ๋อ โอ้ย อาจารย์แล้วผมไม่มีดาบให้อาจารย์ไปหนึ่ง โอ้แหลกนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นธรรมดาก่อนที่ผ่านแล้วแป๊บนึง อ้าวเลย อ่าโอเคกลับมาปานเดิมแล้วนะ อืม มาสิ มาสิ ว้าว ถือว่าแข็งแกร่งมากฮะ ปานจันทราแต่ผมก็ชอบปานตะวันเหมือนเดิมนะ ไม่รู้เลยแต่ปานมันจะพังแล้วอ่ะ <laughs> แหมคลิปนี้ก็อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้านะเดี๋ยวผมต้องตื่นแต่เช้านะครับ เพราะว่าถ้าอัดนานกว่านี้ตัดต่อนานแน่ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับอ๋อมันลืมบอกไปเมื่อกี้ภาพไม่ได้ค้างนะ นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไร หรือเล่นเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ตอนนี้ผมสามารถตอนนี้ผมมีอาวุธปานจันทราแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเปิด Demon Slayer Mark ได้แล้วนะครับ ก็หน้าบางครั้งอ่ะคลิปหน้าบางทีผมอาจจะสามารถตบมุซันได้แบบภายในตีเดียวอันนี้เวอร์นะ โอเค ผมก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่ดู และขอบคุณคนที่มาคอมเมนต์ด้วยนะครับ การคอมเมนต์เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการกำลังให้กำลังใจผมอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ไม่พูดมากแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ